ประมงวันนี้พอเราทราบว่าเขาจะมีการซ่อมท่อเรารู้สึกไงครับ
การซ่อมท่อ
ครับ
ก็ดีอ่ะถ้าคุณทำให้มันสำเร็จแล้วก็ไม่รั่วซ้ำซ้อน
ให้จบภายในครั้งเดียว
ให้จบภายในครั้งเดียวคือมันก็สามช็อตแล้วเนาะ
ครับ
เพราะเราก็หากินลำบากเพราะว่าผลกระทบมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วอ่ะ
อืม
และสารที่ฉีดลงไปอ่ะ
อืม
อืม
มันก็จะเกิดผลกระทบ
อืม
กับสัตว์น้ำ แล้วผู้บริโภคอีกต่างหากคือเป็นห่วงผู้บริโภคด้วยที่ว่าเนี่ย
อ๋อก็อยากให้เขาซ่อมให้จบเร็วๆใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ดำเนินการเรื่อง
เยียวยา
การอย่าคิดว่าเยียวยานะครับเยียวยามันแบบครั้งเดียวจบ
อืม
มันต้องชดใช้
อืม
อืม
กับสิ่งแวดล้อมอ่ะ
ครับ
คือไอ้เรื่องเบื้องต้นอ่ะก็เรื่องปกติอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืม
แต่คุณต้องดูแลทะเลร่วมกับเราด้วยเพื่อฟื้นฟูทะเล
อ๋อ
อืม
ก็รู้สึก ดีนะครับที่เขาจะเร่งซ่อมให้วันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็จริงๆเรื่องเหตุน้ำมันรั่วเนี่ยซึ่งเป็นที่ทราบกันเพราะว่าได้เกิดเหตุนานแล้วจนเก็บกู้อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณไปยังหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ทางผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านทางอบต.ตะพงกับเทศบาลบ้านเพเนี่ยก็เป็นหลักอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยงานของทหารนะครับที่เก็บกู้ได้เร็ว แต่เป็นที่ทราบกันดังที่ท่านประธานได้กล่าวไว้เบื้องต้นเราก็ได้เรียกหน่วยงานนะครับได้เชิญหน่วยงาน ขึ้นมาชี้แจงในเรื่องเหตุต่างๆแล้วเราก็กำชับไปแล้ว นะครับในเรื่อง การถ่ายโอนน้ำมันเนี่ยนะครับให้รอบคอบกว่านี้ผมเชื่อว่าคงจะมีประมาทเลินเล่อด้วยนะครับก็ทำให้เกิดเหตุครั้งที่สองครั้งแรกเกิดมาตั้งปี56นะครับแล้ว การบริการลงมาครั้งนี้นะครับก็มาติดตามในเรื่องของ ผลกระทบนะครับด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็การผลกระทบจาก ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวประมง นะครับประมงขนาดเล็ก ประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์นะครับเพื่อว่าเป็นผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับแล้ว ทางการบริการเองได้กำชับผู้บริหารของสตาร์ ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งกำชับไปแล้วในเรื่องของการเยียวยา นะครับเขาก็รับปากนะครับแต่เราก็ได้บอกไว้ว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเมื่อปี56เนี่ย นะครับ จนต้องมีการฟ้องร้องกันผมไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะครับว่าอะไรที่ คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ให้ หาเหตุหาผลให้เร็วที่สุดนะครับเพราะจริงๆเป็นที่ทราบกันบางทีบางครั้งก็ มี การชดใช้เนี่ย ผู้ที่ เจอผลกระทบก็อยากได้มาก นะครับบริษัทก็อยากจะจ่ายให้อยากให้เกิดความเป็นธรรมอันเนี้ยก็ไปหาจุดที่ลงตัวจึงต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ให้เร็วที่สุดผมไม่อยากให้มีการฟ้องร้องนะครับเขาก็เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการเยียวยาเบื้องต้น ทางการหมายการก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าอย่างน้อยคุณต้อง advance มาก่อนส่วนหนึ่งนะครับถ้าก็เกิดผลกระทบจริงเมื่อมีการตรวจสอบแล้ว นะครับ
ตอนนี้คนในพื้น
ก็เราเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารับฟังเรื่องของทางเทศบาลท่าเพนะครับ ดูว่า เรื่องคืบหน้าไปถึงไหน แล้วก็คิดว่า ถ้าดูด้วยเหตุการณ์ที่ฟังข่าวจากปัจจุบันเนี่ยคิดว่าคงต้องมีการติดตามเพิ่ม นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผ่านไปหลายหลายวันแล้วเนี่ยยังดูไม่มีทิศทางที่แน่ชัดเนี่ยอาจจะต้องมีการติดตามที่ทั้งจังหวัดทั้งอะไรอีกทีหนึ่งว่าจะหามาตรการป้องกันก่อนนะครับ แล้วก็เยียวยาก็ต้องตามมาครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเลยนะ สัมภาษณ์ยังไม่ได้
อบต.คงนะครับ อันนี้ ที่รับทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจุดที่สบายสบายรีสอร์ทแล้วก็ในจุดของพื้นบ้านนะครับ กลุ่มที่ ประกอบธุรกิจนะครับจาก หาสิ่งของทะเลนะ ไม่สามารถที่จะมาท่องเที่ยว แล้วก็ไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้ ซึ่งได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างมากนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวล
ท่านเป็นรองประธานคณะอนุกรรมาธิการ ท่านที่ 5 ท่านสงกรานต์ ศรีคำพลท่านเป็นนักวิชาการประจำอนุกรรมาธิการ ท่านที่ 5 ท่านอำนาจศรีสมบัตินะครับ